สวัสดีครับ อยู่ผมแบกิว ไม่ใช่ <laughs> เอาแล้วอยู่ผม KEWFER นะครับ วันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดในเกมใหม่ ฮะ ไม่มีต้นไม้เลยเหรอวะ อ๋อ อยู่นู่นเจ้าหายก็อยู่ในเกาะ เราน่าจะไม่ได้มาเอาชีวิตรอดแล้วแหละ ลงถ้ำนี่หรอ เอ้ย มีเหล็ก มีแร่ โอ้โห จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยวมืดว่ะ มืดว่ะ มืดว่ะ ขึ้นไป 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 แล้วถ้าคลิปกระตุกก็โอ้โห ชิบหาย ตกใจ ดูดิ โคตรไกลเลย กว่าจะไปถึงแม่งไม่ตายก่อนแล้วเหรอวะ ถ้าคลิปกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมอัดผมนี่ ลบโหลดใหม่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ อัดหลายวันแล้วนะครับ โอ้โห เกาะนู้น ยิ่งดี ที่มีต้นไม้ แต่มันก็ไกลนะเว้ยเนี่ย มันไกลนะเว้ย หลงแม่งเลยไกลอะนะครับ โรงเรียนผมเป็นไรไม่รู้ครับ แม่งไม่ปิดเทอมสักที นานชิบหายเลยครับกว่าจะปิดเทอม โอเค แต่ตอนนี้ก็ เริ่มสอบไปบางวิชาแล้วนะครับ วิชาหลักๆก็สอบไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เล่นต่อไป เรื่องสอบก็อยู่ส่วนสอบครับ โอเค ได้แล้ว 7 อัน 7 อัน เยอะเยอะ แต่ดีนะที่เกาะนี้แม่งยังมีสัตว์ ถ้าไม่มีนี่ แย่เลย แย่เลย อย่างนี้มันแย่เลย แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้มันนี่ แบบนี้มันแย่เลย กูร้องอะไรวะเนี่ย โอเค เอาไปสัก2อันพอละ กลับเกาะเราดีกว่า กลับเกาะดีกว่า เดี๋ยวไปเกาะใหญ่นู่น เดี๋ยวเราจะไปอยู่พื้นที่ใหญ่นะครับ แต่เรายังไม่ย้ายเกาะนะครับ เราอยู่นี่แหละ แบบนี้ แบบนี้ จริงๆเราน่าจะตีแกะนะเนี่ย แต่ยังไม่ตีครับ เจ้าแกะ ไอ้สัตว์ ไอ้แกะ ไอ้ชิบหายเอ้ย ตีแม่ง โอเคนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ชายนะครับ แม่ง ถ้าผู้ชายใครไม่พูดคำหยาบนี่ก็ ตุ๊ดแล้ววะ ไอ้สัตว์ ตีแม่งเลย โอเค ตอนนี้เราได้อาหารมาแล้ว เดี๋ยว โอ้โห แกะอีกตัวนึงเสร็จโจรนะครับ โอ้โห ได้แล้วครับ ได้เตียงอันนึงแล้ว โอ้โห โคตร โคตรเร็วอะ เร็วดังใจปรารถนาแล้ว สัตว์ปุ๊บปั๊บแม่งได้เตียง แล้วจะไปลงไปขุดทอง ขุดทอง ไปขุดหินดีกว่า ขุดหินเว้ย ขุดหิน เย่เย่เย่ ลงถ้ำครับ โอ้โห ถ้ำแม่งก็โคตรมืดเลย แต่เราจะขุดหินแล้วก็เอาไปทำ pickaxe หินนะครับ แล้วก็ เอามาขุดแร่ข้างในถ้ำนี่นะครับ สงสัย โลกนี้นี่จะได้บ้านเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็ ทำอะไรก็เสร็จเร็วนะครับ ขนาดไอ้นั่นยังเสร็จเร็ว ไม่ใช่ โอเค pickaxe โอเค ดาบ แล้วก็ขวาน โอเค แค่นี้รู้เรื่อง มันจะมีถ่านหินไหมวะเนี่ย โอ้โห แม่งอยากได้ถ่านหินมากกว่าแร่นั่นตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ รู้สึกมืดๆ มันก็เลยเห็นไม่ค่อยชัด โอเค ตอนนี้ แม่งมืดชิบหายเลยสัตว์ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยแม่งมืดว่ะ แม่งไปข้างในแม่งโคตรมืดเลย โอเค เราได้ อะไรอะ เราได้เหล็กมาแล้ว เดี๋ยวเราได้แร่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเผาทิ้งเลยนะ เอามุกเก่ามาเล่นอีก <laughs> เอามุกเก่ามาเล่น โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปครับ ฟิน เราจะขอพูดเป็นภาษาไทยดีกว่าแม่ง พูดภาษาอังกฤษไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้ได้มา4อันโคตรเยี่ยมครับ ไม้กูหมดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เย่ อุ้ย สะดุ้งอะไรวะ โอ้ม้า โอ้ม้าหรือลาวะเนี่ย เจ้าเป็นม้าหรือเป็นลา โอ้กูเป็นลา โอเคจัดไป ลาก็ลาไปซะ อุ้ย สัตว์ตามเหรอ มึงตามเหรอฮะ อยากไปอยู่บนสวรรค์ใช่ไหมได้เลยจัดให้ มานี่ มานี่ มึงบอกมึงอยากไปอยู่บนสวรรค์ใช่ไหม นั่นแหละ เอาอันนี้อีกตัว อีกตัว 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 ตีรัวๆเลย ตัดไม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ รู้แล้ว ไม้แค่นี้ก็ทำให้เราอยู่บนเกาะนี้ได้เว้ย รู้แล้ว เราไปเอาก้าไม้ดีกว่า มึงมาดิสัตว์มึงกะอ่ะ หลับเหรอ ไปกลับกลับครับกลับ กลับไปสร้างบ้านเราดีกว่าเย่ เย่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 ไปไปไป ได้ไม้อ่อนมาเห็นไหมเห็นไหมเจ้าเกาะ เห็นไหมฉันจะปลูกที่นาย ฉันจะปลูกที่บนหลังนายไอ้เจ้าเกาะ ไอ้สัตว์เหมือนเกาะมีชีวิตเลย โอเคแล้วได้ไม้อ่อนมาไอ้สัตว์มึงขึ้นอยู่บนเกาะกูได้ไงวะ ฮะ อยู่บนเกาะกูเหรอฮะ มึงไม่รู้ภาษาอะไรใช่ไหม ฮะฮะ แล้วปลูกไว้ตรงนี้ครับโอ้โห เกาะจะได้มีสีสันเนี่ย สีสันเนี่ยสีสัน นี่โอ้เยี่ยมไม่ไปหรอกเกาะ มีอะไรไม่มีหรอกโอ้โห ไม่มีอะไรน่าชื่นชมหรอกเกาะนู้นน่ะ ต้องดูเกาะเรานี่สิ มันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ย อีสนี่นี่นี่ หมดแม็กไม้หมดแม็ก หมดแม็กเหมือนกัน โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย แม่ง เดี๋ยวนะ ลืมไป เอากินแม่งเลยไอ้สัตว์ โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านเลยดีกว่า สร้างบ้านเลยดีกว่าสร้างบ้านเลยดีกว่า นี่แหละ บ้านเรา มีแค่นี้ก็พออยู่ละ เยี่ยมมากมาย เอาของ เดี๋ยวนะ จัดวางของให้เป็นที่เป็นทาง เป็นที่เป็นทางเว้ย โอเคนะครับ สำหรับ part นี้เราก็ต้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ